นะฮะ สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway อยู่ที่ทางหลวงหมายเลข 211 นะครับ เรากำลังจะไปที่บนนู้นครับ ภูทอกกะว่าจะไปดูทะเลหมอกตอนนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับ หมอกคงไม่รอเรานะครับ นี่เราอยู่ที่ไหนครับคุณอาฮะ
ครับ
อยู่ไหนครับตอนนี้
ท็อปภูครับ
ภูทอก คันสีฟ้านะครับ 25 บาท ค่าจอดรถเท่าไหร่เมื่อกี้
20
โอเคครับนี่สองคนก็ไปนะครับรออีกสองคนนะฮะก็นี่รถนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวในค่ำค่ำไม่ใช่ค่ำในวันนี้นะครับนี่นะครับ จุดขึ้นลงนะครับ ในคลิปนี้นะครับ หัวใจมีตีน Ontheway จะนำเพื่อนๆขึ้นไปที่ภูทอกเชียงคานในวันที่ไม่มีทะเลหมอกนะครับ วันที่ขึ้นไปนั้นเวลา 9 นาฬิกาแล้วนะครับ หมอกนั้นไม่รอแล้วครับ หมอกไปแล้ว แต่ว่ามันก็สวยในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ สวยในอีกมิติหนึ่ง เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันครับ พอแล้วฮะก็จะมีการเล่นชิงช้าโชว์นะฮะบนข้างบนนี่นะนี่นะครับเป็นการที่โชว์สเต็ปเล่นชิงช้า <laughs> ฮอดแล้วภูทอกเชียงคานจำกัดจำนวนอยู่บนนี้ 30 คนนะฮะเขาจะว่าจะเป็นแก่งคุดคูนะครับ ตรงนั้นแม่น้ำโขงโอ้มีนกบินมานะฮะข้างบนนี่ดูนะฮะปึ๊บนี่ครับ ฝูงนกบินโบยบิน เห็นโอ้โหเมืองเชียงคานนี่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอน่าเชื่อนะฮะเนี่ยดูนะครับนู่นนะโอ้เชียงคานนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะดูจากตรงนี้ ฝั่งนู้นก็สปลาวทิวเขาสวยเลยครับ เดินทางขึ้นมาเส้นทางไม่สูงชันมากนะครับ แต่ว่าวิวมองลงไปนั้นสวยนะครับ เห็นแม่น้ำโขงคดเคี้ยวไปมา แล้วก็เห็นวิวเชียงคานได้ 360 องศาเลยนะครับ เมื่ออยู่บนภูทอก ภูทอกทะเลหมอกเมืองเชียงคานนะฮะยินดีต้อนรับสู่ทะเลหมอกเชียงคานเดี๋ยวไปดูทะเลหมอกกันครับไป
ไหนทะเลหมอก
สอบถามคนในพื้นที่แล้วนะครับ ทะเลหมอกนั้นจะต้องมาตั้งแต่ 5:30 ถึง 7:30 นะครับ ถ้าเกิดสายๆหมอกก็โดนแดดแผดเผาไปหมดแล้วนะครับ แต่วิวข้างบนก็ไม่เลวเลยนะครับ นี่ครับมีภูเขาให้ดูมีแม่น้ำโขงให้ดูครับ พื้นที่สีเขียวมองแล้วโล่งสบายตานะครับ นี่คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ เห็นเป็นทาง เชียงคานนั้นมีความสวยงามมากนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่ น่าสนใจหลายแห่งนะครับ ถนนคนเดิน วิวแม่น้ำโขง มองเห็นสปป.ลาวอยู่ใกล้ๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีสกายวอล์ก และ คาเฟ่สวยๆอีกมากมายครับ ถนนคนเดินเชียงคานมีทุกวันนะครับ คนจะแน่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์มีของแฮนด์เมดขายนะครับ ของที่ระลึกของฝาก ผ้าฝ้าย แล้วก็ มีการแสดงมีงานฝีมือนะครับ มีการแสดงความสามารถเปิดหมวกร้องเพลง เยอะแยะมากมายครับ แล้วก็คลาสสิกก็คือบ้านไม้หลังเก่าๆริมแม่น้ำโขงนะครับ แล้วมีร้านนั่งดื่มนั่งชิลให้ดูแม่น้ำโขงไหลเอื่อย และก็มีเรือนำเที่ยวครับ โอ้ โปรแกรมการเที่ยวเชียงคานนั้นเรียกว่าอัดแน่นนะครับ มานี่ต้องอย่างน้อยต้อง2วัน 1คืนหรือว่า2คืน3วันถึงจะจุใจนะครับ หรือว่าให้จุใจเลยนี่ต้อง4วัน5คืนไปเลยนะฮะ ตอนเย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวน้ำไม่อยากร่องเรือเขาก็มี จักรยานให้ปั่นนะครับ จักรยานให้ปั่นริมแม่น้ำโขง เช้าๆก็จะมีหมอกที่อยู่บนผิวน้ำครับ มีก๋วยจั๊บยวนอร่อยนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวแก้ว ตักบาตรข้าวเหนียว เห็นไหมครับ แค่พูดนี่ก็โปรแกรมการเที่ยวนี่อัดแน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนภูทอก ถ้ามาเช้าก็จะเจอทะเลหมอก ถ้าเกิดมาสายแบบผม ก็จะเจอวิว 360 องศาของอำเภอเชียงคาน อำเภอเชียงคานนั้นตั้งอยู่จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยก็ อยู่ในภาคอีสานนะครับ หลายท่านเข้าใจว่าจังหวัดเลยอยู่ในภาคเหนือ ไม่ใช่นะครับ จังหวัดเลยนั้นอยู่ภาคอีสานนี่ครับ มองลงไปก็จะเห็นบ้านไม้นะครับ อยู่ไกลๆ เป็นบ้านไม้ริมแม่น้ำโขง เป็นแหล่งอารยธรรมนะครับ ที่เห็นอยู่ในภาพก็คือแก่งคุดคู้นะครับ อีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่ง ถ้าหน้าแล้งก็จะเป็นแก่งสวยงาม มีกุ้งเต้น เป็นอาหารขึ้นชื่อบริเวณแก่งคุดคู้นะครับ
ลงได้เลยนะครับ
เมื่อเช้ามีหมอกไหมครับพี่
นี่ครับเยอะเลยเมื่อเช้านี่
เหรอ ถ้าฝนตกมันจะมีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เช้านี้หมอกเยอะมากเลย
แต่วันนี้ไม่ตกก็ไม่น่ามีนะพรุ่งนี้
มีความชื้นน่าจะมีนะครับ
เหรอ
ความชื้นมีดิ
ต้องกี่โมงพี่หมอก
ไม่เกิน6 โมงครับ
ไม่เกิน6 โมง
ครับ
ตอนนี้ก็เดินทางลงแล้วนะครับหลังจากที่ดูวิวบนภูทอกอย่างอิ่มหนำสำราญใจแล้ว วิวทางลงนี่ก็สวยไม่แพ้กันนะครับกับวิวทางขึ้น ทางลงนี่จะสวยกว่าเพราะว่าเราจะเห็นวิวได้กว้างกว่าครับ ลงไปข้างล่างครับจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้ง สักนิดสักหน่อยนะครับแล้วก็เข้าไปดูบ้านไม้ ที่ ถนนคนเดินนะครับ ช่วงวันหยุดนี่เป็นไงพี่
เยอะอยู่ค่ะ คนพอมีค่ะ
คนพอมีนะของก็ขายได้นะ
พอได้ค่ะ
อ๋อ ของพอขายได้นะพี่นะขอบคุณนะที่ให้ขนมผมคนเลยใจดีมากๆเลย
ได้อยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ผ้าสีพื้นจะ180เป็นผ้านั้นจะ150 บาทนะคะ
สีพื้น180
อันนี้กางเกงใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ใส่ได้ผู้หญิงผู้ชาย
ยาวเล็กจะ180ค่ะใช่ได้ค่ะ
เท่
เท่ๆกระเป๋าใส่เงินใส่โทรศัพท์ได้สบายเลย
ได้ค่ะ
นะครับ
กระเป๋ามันลึกมากค่ะ
มีเชือกผูกให้ด้วยเหรอ
ค่ะมีเชือกผูกให้ด้วย
มีเชือกผูกด้วย 50ถ้าสีนี้150นะครับ
จ้ะถ้าเป็นสีพื้นผ้ามันจะต่างกันนิดนึงค่ะ เป็น180จ้ะ อย่างนี้ สวยค่ะ
แล้วตัวพี่เองขึ้นไปเที่ยวบ้างไหมฮะ
ไปค่ะ
ไปเหมือนกัน
ไปค่ะ ไปทุกปี เวลาเพื่อนทำบุญก็ขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ซื้อของที่ระลึกเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับเข้ามาที่ ตลาดหรือว่าที่ถนนคนเดินครับ ในตัวเชียงคาน ถนนหนทางก็สวยนะครับโดยเฉพาะเส้นนี้ถ้าเดินทางไปที่ อำเภอปากชม อำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วก็สิ้นสุดที่ อำเภอเมืองเชียงคานนะครับถนนหมายเลข211วิวทิวทัศน์ จะสวยงามมากสถานที่แคมปิ้งก็เยอะนะครับตอนนี้มาถึงแล้วครับนี่บ้านไม้ เสื้อผ้ามีขายนะครับ อาหารการกินมีขายคึกคักมากในยามเย็นวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ แต่ถ้าช่วงกลางวันก็จะเงียบๆประมาณนี้นะครับ สักบ่ายสามตลาดก็จะเริ่มตั้งครับ แล้วก็ห้ามนำรถเข้ามาด้วยนะครับ ด้านขวามือครับเดินทะลุออกไปก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับ เป็นบ้านไม้ที่ติดกับแม่น้ำโขง มีเกสต์เฮาส์นะครับ มีโรงแรม มีคาเฟ่ สอบถามได้เลยนะครับ ไปนอนกินบรรยากาศนอนรับอากาศดีๆนะครับ ที่เชียงคานเช้ามาก็ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จก็ไปดูทะเลหมอกที่ภูทอก ดูทะเลหมอกเสร็จลงมากินข้าวต้ม ลงมากินก๋วยจั๊บยวนนะครับ จากนั้นก็ ไปดูสกายวอล์กต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแต่เพียงเท่านี้กับบรรยากาศคลาสสิกของเชียงคาน สวัสดีครับ